ความสัตย์แลมีรสล้ำเลิศกว่ารสทั้งหลาย ตรงนี้อยู่ใน ปฏิภตาวิมานที่หนึ่งเนี่ยมีเรื่องที่บุคคลรักษาความสัตย์ ความสัตย์หรือสัจจะตรงนี้ตีความอยู่เรื่องของความซื่อสัตย์ความซื่อตรงนะ ความจริงความซื่อสัตย์ความซื่อตรงยังไม่ได้แปลความหมายไปถึงเรื่องของสัจจะต่อความดีสัจจะอะไรตามที่เราได้ฟังจากหลวงพ่อรัตตะ อันนั้นท่านขยายความที่ลุ่มลึกไปอีกในภาคของการปฏิบัติแต่สัจจะในหลักหมวดธรรมนี้ท่านมุ่งเน้นไปถึงเรื่องของ สัจจะที่คือความซื่อสัตย์ซื่อตรง ทำไมมันถือว่าเป็นรสล้ำเลิศกว่ารสทั้งหลาย ก็เพราะว่า เราสังเกตดูคนที่มีสัจจะคนที่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงไม่คดในข้องอในกระดูกพวกนี้ คนประเภทนี้มันเป็นคนที่คบค้าสมาคมได้ทำมาค้าขายอะไรต่างๆมันก็มีความสบายอกสบายใจนะคบกันแล้วก็ไม่กลัวที่จะหักหลังกันที่จะแทงกันข้างหลัง ที่จะ ทำร้ายกันอะไรประเภทนั้น ดังนั้นไอ้ความซื่อสัตย์ซื่อตรง มันก็หายากเหมือนกันนะ เพราะสุดท้ายแล้วมนุษย์เนี่ย แรกๆมันก็ดีดีคุยกันดีเนาะ เอ๊ะพอเริ่มมีผลประโยชน์มา เอาละสิ เริ่มไม่ลงตัว พอเริ่มผลประโยชน์ไม่ลงตัว ก็เริ่มมองกันในแง่ร้าย ไม่ต้องอะไรมากเพื่อนสนิทติดเชื้อสนิทสนมกันมามาก อ่ะยืมเงินหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ เท่าไหร่ 2,000 พรุ่งนี้ให้พรุ่งนี้ให้2 ปีผ่านไปยังไม่ให้นะ <laughs> ไปทวงเอาเมื่อไหร่จะให้อะไร 2,000 เนี่ย <coughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้พรุ่งนี้ให้มา2 ปีแล้ว เอาแค่ 2,000 เป็นเพื่อนกันให้ไม่ได้หรือเอาแล้วเริ่มไม่อยากให้ เห็นไหมไอ้จากที่ <coughs> คน ซื่อสัตย์ซื่อตรงกันพอเริ่มยืมเงินยืมทองเริ่มมีผลประโยชน์อะไรเข้ามาสุดท้ายก็เริ่มมองหน้ากันไม่ติดเริ่มไอ้คนให้ยืมก็ไม่สบายใจไอ้คนยืมก็ เอาไปก็เหมือนไม่สบายใจมันก็คากันอยู่อย่างนั้นนะ ก็เกิดการทะเลาะเบาะแวงกัน จากคนซื่อสัตย์ซื่อตรงพอไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรงก็ ไม่อยากจะคบค้าสมาคมกันแล้วเดินหนีเดินห่าง อย่างนี้ไง ดัง <coughs> นั้นเนี่ย ถึงบอกว่าไอ้ความซื่อสัตย์เนี่ยมันถึงเป็นรสที่ล้ำเลิศเป็นความถ้าเรานึกถึงทีไรเรารู้สึกเรามีความสุขกับการที่เรา เป็นคนที่ไม่คดในข้องอในกระดูกเป็นคนซื่อสัตย์ซื่อตรงตรงไปตรงมา อย่างนี้เราก็จะมีความสุขใจแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรงเนี่ย ไปที่ไหนก็กลัวเฮ้ยไม่อยากไปตรงนั้นเจอกลัวเจ้าหนี้ ไม่อยากไปทางนี้ไปทะเลาะกับไอ้คนนั้นมันเอาไว้ไปโกงเขาเอาไว้ ไปข้างนู้นก็ไปขายของปลอมให้เขาอะไรเงี้ยมันชีวิตมันเหมือน บาดระแวงอ่ะ มันไม่มีความสุข แต่ถ้าหากว่าเราเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์เป็นคนที่มีสัจจะอย่างเนี้ย ไปที่ไหนมันก็จะองอาจ เพราะเหมือนคนที่ ไม่มีความหวาดระแวง ตรงนี้มันถึงว่าเป็นรสที่ล้ำเลิศเป็นรสที่ มีความ ลึกซึ้งอยู่ในใจของเรา จะถามว่าคนอื่นได้สัมผัสรสชาตินี้ไหม มันยากแต่ตัวเองนั่นแหละจะเป็นคนที่สัมผัสด้วยความรู้สึกของเราเอง ถ้าเรานั่งดูทุกครั้งแล้วเราเป็นคนที่ไม่มี ศัตรูหมู่ภัยพาลเพราะเราไม่เคยไปคดไปโกงไม่เคยไป มี ความ ผลประโยชน์แก่งแย่งชิงดีอะไรกับใครเลยเนี่ยแล้วก็ทำธุรกิจการค้าการงานต่างๆก็มีความ ตรงไปตรงมาไม่มีอะไรที่เอารัดเอาเปรียบอะไรกันมากมายก่ายกองแต่แน่นอนว่าทำธุรกิจการค้ามันก็ต้องมีกำไรแต่มันก็เป็นกำไรในระบบของมันนะ ไม่ใช่ว่าไปเป็นแบบ ใช้วิธีการ คดโกงกันอะไรกันประเภทนั้น ดังนั้นบางทีก็เห็นแล้วก็น่าสงสารนะบางคนเก็บเงินเก็บทองกันมาเป็น10-20 ล้านถูกเขาคดเขาโกงมา พวกก็ได้อาศัย ชุดขาวของตนเองบ้างหรืออาศัยหน้าตาที่บอกว่าเอ้าเข้าวัดเข้าวาอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปคดไปโกงอะไรกันก็มีนะเยอะแยะบางทีเห็นก็น่าสงสารบางคนมาเล่าให้ฟังแล้วก็ เราก็บอกแล้วก็บอกแล้วก็เตือนก็สอนไปตามความรู้สึกกันนะ ไอ้ประเภทที่มันบอกว่าโอ้โหนี่มาลงทุน100จะได้1 ล้านไอ้ประเภทนี้นะยอม คำนวณไว้เลยว่านั่นนะโอกาสที่จะโดนหลอกนะ 100% นะ แล้วมันก็มีเยอะจริงๆนะโอ้เดี๋ยวมันก็ตรงนั้นตรงนี้ไอ้เราสมัยก่อนนี่ เราเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยเดี๋ยวมาแล้วคนนั้นว่าคนนี้เราก็จะบอกคอยสอนคอยตักคอยเตือน ไอ้คนที่เชื่อก็รอดไปไอ้คนที่ไม่เชื่อก็เป็นเหยื่อไป นะ โอ้บางคนก็หมดไป หมดเนื้อหมดตัวเป็นครอบครัวแตกแยกแล้วเยอะแยะมากมายนะ เนี่ยเพราะไปเจอไอ้พวกที่ไม่มีความสัตย์ไม่มีสัจจะเป็นคนที่คดในข้องงอกระดูกเป็นพวกที่หลอกลวงอะไรเนี่ยไม่มีเยอะดังนั้นนี่ก็ต้องดูให้ดีนะเดี๋ยวต่อข้อต่อไปถึงมันต้องมีปัญญาไง ถ้าตามไม่ทันไม่มีปัญญานี่ เดี๋ยวมันก็จะหน้าแห้งเพราะทรัพย์หมดแล้ว บอกว่าหลวงพ่อเอ๋ทรัพย์ภายในยังไม่อยากเอาตอนนี้ขอมีทรัพย์ภายนอกก่อน <laughs> แต่เงินจะกินข้าวไม่มีแล้วอะไรประมาณนั้นน่ะ อันนี้พูดปักบอกไปตักเตือนไปเพราะว่าพอสถานการณ์โควิดยิ่ง ทรัพย์มันยิ่งหายาก การทำมาหากินมันยิ่งฝืดเคืองไอ้คนประเภทนี้มันก็ยิ่งมีมากขึ้นมากขึ้น การคดโกงการ ไม่ซื่ออะไรต่อกันเนี่ยมันเริ่มมากขึ้นมากขึ้น ใช้สติปัญญาให้ดีนะ ต้องดูแลกันให้ดี ในเรื่องนี้ด้วยความที่เขาเป็นคนมีความซื่อสัตย์มีความ ซื่อตรง ก็เป็นส่งผลให้เขาได้ ไปเกิดบนสวรรค์ พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันกรุงสาวัตถีในกรุงสาวัตถีนั้นสตรีผู้หนึ่งได้เป็นผู้ปฏิบัติสามีนางคล้อยตามสามีอดทนถือโอวาทสามีโดยเคารพ โอ้โห สามีทั้งหลายคงอยากได้แบบนี้ละมั้ง <laughs> แหมปฏิบัติดีดีนะสามีว่ายังไงก็ว่าตามกันไม่หือไม่อือ แต่ก็ไม่ถือว่าไม่เอาอะไรเลยนะก็คงจะดูแลปฏิบัติพูดคุยกันมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันในครอบครัวนั่นแหละแต่ก็มีความอดทนเนาะ ถือโอวาทสามีโดยเคารพแหมต้องขนาดขั้นเคารพเลยนะ สามีว่ายังไงก็โอเคตามกัน แม้โกรธก็ไม่หุนหันพลันแล่น ตัวนี้สำคัญ คือ คุณครูแม่ใหญ่ก็บอกพวกเราใช่ไหมว่าโกรธกันคนละเวลานะแต่ดีที่สุดอย่าโกรธกันเลยแต่เนี่ยด้วยความที่เป็นมนุษย์ อยู่ด้วยกันนะมันก็กระทบกระทั่งกันเป็นเรื่องปกติธรรมดาอย่าว่าแต่อยู่ด้วยกันเลยอยู่ตัวคนเดียวเราเองก็ยัง ใจเรายังเอายังไงดีนะวันนี้จะเอายังไงทะเลาะตัวเองอยู่ก็มี ดังนั้น มันก็มีโอกาสกระทบกระทั่งกันแต่กระทบกระทั่งกันแล้วโกรธกันแล้วก็ไม่หุนหันพลันแล่นมีสติ มีความรู้ตัว คุมอารมณ์ให้อยู่อย่าให้อารมณ์มันเป็นเจ้าของเรา เราต้องเป็นเจ้าอารมณ์ นะที่เขาบอกเป็นเจ้าอารมณ์เจ้าอารมณ์มันดีนะคือหมายถึงว่าเราต้องเป็นเจ้านายอารมณ์ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นว่าอารมณ์เนี่ยเป็นเจ้าเราไง ถูกอารมณ์บงการ ไม่หุนหันพลันแล่นไม่พูดคำหยาบ โกรธแค่ไหนก็ยังจ๊ะจ๋าได้นะก็ถือว่าเก่งนะ <laughs> ไม่พูดคำหยาบพูดแต่เรื่องจริงนี่ไง ไม่พูดคำหยาบพูดแต่เรื่องจริงมีความเชื่อและเลื่อมใสและให้ทานตามสมควรแก่ทรัพย์สมบัติ นางเกิดเป็นโรคบางอย่างก็ตายไปบังเกิดในภพดาวดึงส์อ๋อตายด้วยสุขภาพไม่ดีไอ้โรคบางอย่างนี่เขาไม่ได้บอกนะถ้ายุคปัจจุบันนางตายเพราะโรคโควิด -19 อะไรประมาณนั้นแหละ แต่ยุคนั้นเขาไม่ได้บอกว่าโรคบางอย่างคืออะไร ก็ตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บอย่างนั้นเถอะ ต่อมาท่านพระมหาโมคคัลลานะเที่ยวจาริกไปโดยในก่อนๆนั่นแล พบเทวธิดาองค์นั้นซึ่งกำลังเสวยสมบัติอย่างใหญ่จึงเข้าไปใกล้ๆเทวธิดาองค์นั้นมีอัปสร1,000แวดล้อมมีอัตภาพประดับด้วยเครื่องอลังการมีภาระประมาณ60เล่มเกวียน ไหว้ด้วยเศียรเกล้าก็คือค้อมศีรษะไหว้พระเถระนะไหว้พระโมคคัลลานะ ใกล้ๆเท้าพระเถระแล้วยืนณที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง อันนี้เป็นธรรมเนียมของเทวดาเขาจะยืนทำความเคารพ แม้พระเถระเมื่อจะถามบุพกรรมที่นางทำไว้จึงกล่าวว่า นกกระเรียน แปลกดี ในสวรรค์มีนกด้วยนะแต่ว่ามันไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานมันเป็น เหมือนนกเขาเรียกว่านกทิพย์หรือนกกายสิทธิ์ เหมือนพวกผีเสื้อพวกอะไรเงี้ยก็เป็นของกายสิทธิ์ที่เกิดขึ้น เราไม่ใช่บอกโอ้โหขึ้นไปแล้ว นะพากันไปเลี้ยงสุนัขไปเลี้ยงบัวเลี้ยงควายอยู่ดาวดึงส์ <laughs> อันนั้นก็เกินไปแล้วนะมีนกกระเรียนด้วยแถมไม่พออีกนะมีนกกระเรียนนกยูง นกยูงหลายสายพันธุ์คงจะมีนกยูงสวรรค์มันหน้าตาเป็นยังไงเราก็คงจะคิดกัน คือมันเป็นนกยูงที่เป็นกายสิทธิ์ มันเป็นเหมือนเครื่องประดับสวรรค์น่ะเป็นเครื่องประดับยศให้กับเจ้าของวิมาน แสดงว่านางนี้ก็คงจะมี ความผูกพันมีสายบุญเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญด้วย <coughs> นกด้วยขนนกด้วยอะไรประมาณสักอย่างหนึ่งแหละมันถึงสิ่งนี้มันถึงเกิดขึ้น ถ้าเราเคยได้ดู case study หรือดู ใน ส่วนที่คุณครูไม่อยากมาให้พวกเราดูเห็นไหม จุดเทียนโคมคประทีปใช่ไหมเขาเปลวเทียนก็ไปเป็นแหวนอย่างเงี้ยแปลกดีนะ ดังนั้นมันก็มีเหตุการประกอบในโลกก่อนจากส่วนหยาบแล้วมันเป็นส่วนละเอียด อันนี้ก็เหมือนกันไปเห็นนกกระเรียนนกยูงและหงส์ และนกดูเหว่า ไอ้นกดูเหว่าเนี่ยมันเพราะตรงไหน <laughs> ที่วัดนี่มันมีเยอะเหมือนกันนะ ตื่นเช้าๆว่าโอ้โหมันร้องดัง ดังลั่นไปหมดเลย เราก็ยังคิดว่ามันเพราะตรงไหนเสียงมันดังดัง <laughs> แต่บางคนก็บอกเสียงขอให้มีเสียง เหมือนนกกาละเวก ไอ้นกกาละเวกเนี่ย เขาว่ามันคนละสายพันธุ์กับนกดูเหว่านะ แต่นกกาละเวกนั้นมันจะเป็นนกที่อยู่ใน สวรรค์ ชั้นที่หนึ่งเนาะอยู่แถวป่าหิมพานต์ ความไพเราะของเสียงนกดูเหว่า ของนกกาละเวกนะ เขาบอกเพราะขนาดว่า หญ้าไอสัตว์ที่กำลังจะเคี้ยวหญ้าเนี่ย ต้องหยุดเคี้ยวเพราะมันเพราะจับใจ กลัวเสียงเคี้ยวตนเองมันจะไป กลบเสียงนกกาละเวก ดังนั้นแม้แต่ไอ้พวกสัตว์ที่มันกำลังไล่จับกินกันเนี่ยพวก คชสีพวกอะไรราชสีอะไรต่างๆเนี่ยนะที่อยู่สัตว์ที่กินเนื้อที่อยู่ป่าหิมพานต์เนี่ยกำลังจะไล่ล่ากันเนี่ย มันเหมือนทุกอย่าง ค้างไปหมดเลย ไม่กล้าวิ่งต่อพอได้ยินเสียงนกกาละเวก กลัวเสียงวิ่งนั้นมันจะรบกวนไม่ได้ยินเสียง โอ้เข้าท่าดีเหมือนกันนะ นี่เราเอามาลองในประเทศไทยเรานี่คงจะ <laughs> เนาะก็คงจะสงบขึ้นพอเสียงน้องนกกระเวกร้องแล้วทุกคนเงียบนิ่งเลยอย่างเงี้ยเขาท่าดี ดังนั้นเนี่ย นกดูว่าวล้วนเป็นทิพย์นี่ไงเขาบอกเป็นทิพย์ส่งเสียงไพเราะแต่ว่าถ้ามันขึ้นไปเป็นนกสวรรค์แล้วก็อาจจะไพเราะนะ แต่ในโลกมนุษย์เนี่ยมันยังว้าวว้าวเนี่ยรู้สึกเอ๊ะมันเพราะตรงไหน <laughs> เราก็มานั่งคิด <laughs> ทำไมคนบอกว่าเสียงมันเพราะ อาจจะแล้วแต่คนชอบเนาะ เสียงไพเราะชุมนุมกันอยู่วิมานนี้ดาดาษด้วยบุพชาตินะก็คือ ดอกไม้น่ารื่นรมวิจิตรเป็นอันมากทั้งเทพบุตรเทพธิดาก็มาคบหาสมาคมกันดูก่อนเทพีผู้มีอานุภาพมากท่านนั่งอยู่ในวิมานนี้เหล่าเทพผู้มีฤทธิ์ก็สำแดงฤทธิ์มีรูปเป็นอันมากและเทพอัปสรเหล่านี้ก็ฟ้อนรำขับร้องและรื่นเริงกันรอบๆท่าน คือไปเนี่ยท่านไปเห็นโอ้ยวิมานนี้มันแปลกนะมีพวกนกอย่างพวกนกกระเรียนนกยูงหงส์นกดูบ่าวด้วยมันเป็นกลุ่มๆมันก็ร้องสลับกัน เสียงไพเราะเพราะพริ้งก็เหมือนว่าดนตรีนกอะไรประมาณนี้นะ เสียงไพเราะชุมนุมกันแล้วก็มีเหล่าพวกบุพชาติโอ้โหมีสวนดอกมงดอกไม้เต็มไปหมดเลยมีพวกเทพบุตรเทพธิดามานั่งล้อมรอบร่ายรำให้ แล้วก็เหมือนเป็นการแสดงฤทธิ์ต่างๆให้เจ้าของวิมานมีความรื่นรมอย่างนั้นนะ ท่านเห็นก็เกิดความแปลกใจก็ไปถาม เทพธิดาท่านนี้ ดูก่อนเทพีผู้มีอานุภาพมากท่านก็บรรลุเทวฤทธิ์แล้วครั้นเกิดเป็นมนุษย์ท่านได้ทำบุญอะไรเพราะบุญอะไรท่านจึงมีอานุภาพรุ่งเรืองอย่างนี้และวรรณะของท่านจึงสว่างไสวไปทุกทิศ เทวดาองค์นั้นดีใจถูกท่านพระมหาโมคคัลลานะถามแล้วก็พยากรณ์ปัญหาโดยอาการที่ท่านถามถึงกรรมที่มีผลดังนี้ เทวดาองค์นั้นกล่าวตอบว่า พอท่านไปถามอย่างนั้นก็เกิดความปลื้มดิ เนาะปลื้มปิติยินดี เหมือนเวลาเราเห็นคนเขาใส่เพชรใส่ ทองอะไรแบบอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นไงทองนี้ ได้มาแต่ไงล่ะเขาคงไม่ได้บอกว่าปล้นมานะมั้ง <laughs> เขาก็จะปลื้มใจมีใส่เครื่องประดับมาโชว์นี่โอ้มีคนสนอกสนใจเขาก็บอกโอ้นี่กว่าจะได้มานะต้องเก็บเงินเก็บทองไปซื้อมานี่ราคา5 บาท10 บาทนี่มันก็ความปลื้มเทพธิดานี่เหมือนกันนะพอเจอพระเถระทักทายถามก็เป็นไงที่ปลื้มเพราะอะไรนึกถึงบุญที่ตนเองทำในคราวที่อยู่ในโลกมนุษย์ มันเป็นเหตุทำให้นึกถึงบุญได้ เนี่ย ก็เลยตอบพระมหาโมคคัลลานะว่าครั้งเกิดเป็นมนุษย์ในหมู่มนุษย์ดิฉันซื่อตรงต่อสามีนี่ไงสัจจะซื่อตรงต่อสามีไม่นอกใจ นะถนอมใจสามีเหมือนมารดาถนอมบุตร เหมือนมารดาถนอมบุตรดี ฉันแม้โกรธก็ไม่กล่าวคำหยาบ โอ้ มีเนาะ มันมีอยู่ในโลกไหมแบบนี้เนี่ย <laughs> ปัจจุบันนี้มันยังมีอยู่ไหม หนึ่งในซื่อตรงต่อสามีไม่เคยนอกใจเลยนะและถนอมน้ำใจสามีเหมือนกับมารดาถนอมน้ำใจบุตรคือดูแลลูกน้อยที่ตนเองรักอย่างดีอ่ะ ถนอมน้ำใจกลัวกลัวสามีจะลำบากใจกลัวสามีจะไม่ทุกข์ใจ อันนี้ถือว่าเป็นสุดยอดของภรรยาเลยนะเนี่ยนะสามีทั้งหลายคงจะอยากได้แบบนี้มั้ง แม้โกรธก็ไม่กล่าวคำหยาบ เคยได้ยินอย่างที่บอกแล้วคนโบราณเวลาเขา เจอกันหรือว่าไม่พอใจกันเขาจะเรียกพ่อมหาจำเริญแม่มหาจำเริญเนาะปัจจุบันนี้มีไหม ปัจจุบันเขาใช้คำอะไรของเขาเนาะอะไรนะเขาตัวเองอะไรอย่างนี้เหรอ มันศัพท์มันเปลี่ยนไปเยอะเนาะ แต่สมัยก่อนถ้าเราย้อนกลับไปใช้ประเภทนั้นเขาจะหาว่าเราตกยุคหรือเปล่า <laughs> พอไม่พอใจมาก็พ่อมหาจำเริญ <laughs> ก็ดีเหมือนกันนะ สามีไม่พอใจภรรยาก็แม่มหาจำเริญถือเป็นการให้พรไปเลยนะ แต่ได้ยินเคยทันในยุคเด็กๆเนี่ยยังได้ยินได้ฟังคนแก่ที่ยังใช้คำประเภทนี้อยู่ แต่ในช่วง 10-20 ปีข้างหลังนี้โอ้โหมันเปลี่ยนแปลงไวมากเลยโลก ไอ้คำดีๆประเภทนี้มันค่อยหายไปหายไป <laughs> ไม่รู้คำต่ออะไรต่ออะไรมันเปลี่ยนไปเยอะ ดิฉันตั้งอยู่ในสัจจะละคำเท็จ นี่ข้อสำคัญอยู่ตรงนี้ ดิฉันตั้งอยู่ในสัจจะละคำเท็จ ดิฉันยินดีในทานชอบอุทิศตนสงเคราะห์คนอื่น มีจิต เขาเรียกว่าเป็นพวกจิตอาสาด้วยนี่ มีจิตเลื่อมใสในพระรัตนตรัยเมื่อบริจาคข้าวน้ำก็ได้ถวายเป็นทานอย่างไพบูลย์โดยเคารพเห็นไหม ทำก็ทำอย่างเคารพด้วยไม่ได้ทำสักว่าทำ เพราะบุญนั้นวรรณะของดิฉันจึงเป็นเช่นนี้เพราะบุญนั้นผลนี้จึงสำเร็จแก่ดิฉัน และโภคะทุกอย่างที่น่ารักจึงเกิดขึ้นแก่ดิฉันข้าแต่ท่านภิกษุผู้มีอานุภาพมากดิฉันขอบอกแก่ท่านดิฉันครั้งเกิดเป็นมนุษย์ได้ทำบุญใดเพราะบุญนั้นดิฉันจึงมีอานุภาพรุ่งเรืองเช่นนี้และวรรณะของดิฉันจึงสว่างไสวไปทั่วทุกทิศ บอกไว้ชัดเจน ว่าบุญที่ตนเองกระทำเนี่ยแต่นางเป็นคนอัธยาศัยดีจิตใจงดงาม ควบคุมดูแลอารมณ์ตัวเองได้ดีบริหารอารมณ์ตัวเองได้ดี บุญหลายๆบุญมันผสมกันนะแต่ว่าสิ่งที่เด่นๆที่ได้กล่าวออกไปก็คืออย่างหนึ่งก็คือเป็นคนมีสัจจะ ท่านถึงบอกว่าสัจจะเนี่ยความซื่อตรงความ ตรงไปตรงมาไม่คิดที่จะนอกใจกันประเภทว่าอะไรพวกคบซ้อนพวกคบเผื่อเลือกอะไรพวกนี้ ไม่มี ปัจจุบันนี้ปัญหาสังคมไทยอย่างหนึ่งก็ประเภทคบซ้อนนี่ก็มีเยอะเหมือนกันนะ อันนี้ก็แต่ของคนในยุคนั้นเขา มีสัจจะซื่อตรงไม่พูดคำหยาบแล้วก็เป็นคน ทำทานด้วยความเคารพ ก็เลยส่งผลทำให้ไปเกิดบนสวรรค์มีวิมานมีเหล่าบริวารมากมายอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านพระมหาโมคคัลลานะได้นำเอามา กล่าวไว้ นะให้กับพวกพุทธบริษัททั้งหลายได้ฟังถึงประวัติการสร้างบารมีของ หญิงท่านหนึ่งที่มีความโดดเด่นเรื่องของความมีสัจจะ แต่ความสัจจะหรือความสัตย์นั้นนะได้ชื่อว่าเป็นรสอันล้ำเลิศ